มาดูกันว่าแดชบอร์ดของเรามีรายละเอียดอะไรกันบ้าง ยอดขายรวมคือยอดขายทั้งหมดที่เราขายได้ไม่รวมค่าจัดส่งและยังไม่ได้หักส่วนลด รายการยกเลิกคือรายการที่โดนยกเลิกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกก่อนจัดส่งหรือการยกเลิกหลังจัดส่ง ยอดขายสุทธิคือ ยอดขายรวมลบด้วยรายการยกเลิก สถานะการรับเงิน ยอดรวมคือยอดของสถานะสินค้าที่จัดส่งสำเร็จแล้วทั้งหมด ได้รับแล้วคือยอดเงินทั้งหมดที่หักค่าธรรมเนียมและได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ยอดรับเงินคือยอดของสินค้าที่จัดส่งสำเร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินและยังไม่ได้หักค่าธรรมเนียม การจัดส่งคือสถานะของสินค้าทั้งหมด จะมีรอส่ง ระหว่างส่ง สำเร็จแล้ว และยกเลิก ตัวเลขคือจำนวนออเดอร์และมีเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูด้วย ต่อมาจะเป็นรายการที่มีปัญหา จะมีรายการยกเลิกหลังจัดส่ง รายการยกเลิกก่อนจัดส่ง รายการ Return Refund และรายการน้ำหนักเกิน ตารางด้านข้างจะเป็นรายการยกเลิกหลังจัดส่ง แสดงรายการตัวอย่างให้ดู สาม รายการ ถ้าต้องการดูทั้งหมดสามารถกดที่ปุ่มดูทั้งหมดได้เลย หรือกดที่เมนู sidebar รายการยกเลิก หน้านี้จะแสดงรายการสถานะยกเลิกหลังจัดส่งทั้งหมด รายการสีเขียวคือ รายการที่ขนส่งไม่สามารถยิงรับพัสดุได้ ส่วนรายการสีแดงคือรายการยกเลิกที่โดนตีกลับ ในส่วนของหน้าเว็บไซต์แดชบอร์ดก็จะมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ ถ้าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้มาที่ Google Sheet แล้วเลือกที่ Sheet Dashboard ได้เลย ภาพรวมรายรับเป็นยอดเงินที่ได้รับแล้วทั้งหมดตามช่วงวันที่ที่เราได้เลือกมา สถานะการรับเงินคือสถานะของออเดอร์ตามวันที่ที่เราได้เลือกมาว่าได้รับเงินแล้วเท่าไหร่ ยอดรวมเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ สรุปภาพรวมยอดขายคือ สถานะและยอดขายของออเดอร์ทั้งหมดตามวันที่ที่เราเลือกมา สถานะการจัดส่งจะบอกสถานะของออเดอร์ของเราทั้งหมดตามวันที่ที่เราเรียกมา มีโดนัทกราฟแสดงอัตราส่วนให้เห็นว่าแต่ละส่วนมีปริมาณมากน้อยต่างกันยังไง ค่าเสียโอกาส คือรายการที่มีปัญหาทั้งหมด รายการยกเลิกก่อนจัดส่ง หลังจัดส่ง รายการ Return Refund รายการน้ำหนักจัดส่งเกิน โดยเฉพาะในส่วนของรายการยกเลิกก่อนจัดส่ง ตัวนี้ถ้าเราสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ยกเลิกก่อนจัดส่งได้ จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ สุดท้ายจะเป็นยอดขายรายวันพล็อตคู่กับตัวค่าคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้น จากตะกร้าเหลืองและตะกร้าแดง ตรงนี้จะแสดงให้เห็นเลยว่า วันไหนที่มีตะกร้าแดงเยอะ วันไหนที่มีตะกร้าเหลืองเยอะ วันไหนที่มีตะกร้าเหลืองเยอะเนี่ย แปลว่ามีอินฟลูที่มีความสามารถในการรีวิวและทำให้เกิดยอดขายได้ ในส่วนนี้ให้เราไปติดต่อเขา เพื่อให้เขารีวิวให้เราเพิ่ม หรือขอคลิปมายิง ad เพิ่ม แดชบอร์ดของเราก็จะมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ ใครมีคำถามสามารถส่งข้อความเข้ามาถามได้เลย หรืออยากดูรายละเอียดอะไรเพิ่มก็สามารถส่งข้อความมาบอกได้เลย